A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องการข้ามขีดจำกัดตัวละครโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวซ้ำนะครับเออเพื่อหาเศษเนาะเราจะมาดูกันนะครับว่าการเพิ่มเลเวลของตัวละครเนี่ยเออเพิ่ม max level ของตัวละครเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะถ้าไม่ได้เปิดตัวซ้ำถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Seven Knight สอง หรือเกมอื่นๆนะครับผมผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับโอเคครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะให้ดูตัวละครของผมก่อนเนาะตัวละครของผมเนี่ยอย่างเช่นน้องโคเซตนะครับผมโคเซตตรงนี้เนาะตอนนี้เลเวลของน้องเนี่ยจะเต็มสามสิบสองนะครับเออปกติคือจะอยู่ที่เลเวลสามสิบเองใช่ไหมครับอ่าทำยังไงให้เป็นเลเวลสามสิบสองเนี่ยเพื่อนๆมันจะมีเมนูด้านข้างตรงอัพเลเวลนะครับผมคือการข้ามขีดจำกัดนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดข้ามขีดจำกัดโดยใช้เศษอ่าเศษตรงนี้เนาะอย่างเช่นน้องโคเซตเนี่ยจะใช้เศษในขั้นแรกเนี่ยจะใช้สองเศษนะครับผมในการข้ามขีดจำกัดเป็นสามสิบสองเนาะอ่า ซึ่งสูงสุดอยู่ที่เลเวลห้าสิบนะครับผมที่ทำการข้ามขีดจำกัดได้เนาะอ่ายิ่งเลเวลสูงนะครับผมยิ่งขั้นสูงถัดๆไปเนี่ยเราจะยิ่งใช้เศษเศษเยอะขึ้นไปด้วยนะครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วเศษพวกนี้ล่ะจะหาจากไหนโอเคเศษพวกนี้นะครับผมให้เพื่อนๆไปดูที่ร้านค้าได้เลยนะครับผมเข้ามาที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็มาที่อลิสร้านค้าเบตเตอร์เลตเนาะแล้วเลื่อนมาด้านข้างนะครับหินวิญญาณตรงนี้เลยเนาะตรงหินวิญญาณเนี่ยมันจะใช้อ่าใช้ในการแลกเศษของตัวละครนะครับผมอ่ามีเริ่มตั้งแต่หินอ่าเศษตัวละครแบบทั่วไปคือพื้นหลังสีขาวเนาะมีระดับสูงคือพื้นหลังสีเขียวแบบหายากคือพื้นหลังสีฟ้านะครับผมแล้วก็แบบตำนานพื้นหลังสีแดงเนาะมีทั้งหมดเลยแลกได้หมดเลยการแลกเนี่ยก็จะใช้เศษหินวิญญาณตามที่อ่าสีตามที่พื้นหลังได้กำหนดไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นสีขาวนะครับผมใช้เศษหินวิญญาณสีขาวนะครับผมแล้วก็เขียวก็เหมือนกันเนาะแลกพื้นเขียวได้นะครับส่วนหายากเนี่ยสีฟ้าก็แลกพื้นฟ้าได้ตำนานก็ใช้สีแดงนะครับผมจำนวนที่ใช้แลกเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ผมแลกตัว อ่าลูดี้ไปแล้วเนาะอ่าวิธีการแลกเนี่ยอย่างเช่นตัวระดับตำนานเนาะตำนานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับหายากตรงที่มันสามารถใช้ ruby แลกได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างของโคเซตนะครับโคเซตเนี่ยมันจะใช้หินเศษสีแดงเนี่ยหินวิญญาณสีแดงเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเศษเนาะหรือจะใช้ diamond แปดร้อย diamond เพื่อแลกหนึ่งเศษก็ได้นะครับแต่ค่อนข้างแพงนะถ้าเป็นตัวแดง plus แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวแดงเนี่ยจะใช้ ruby อยู่ที่ประมาณสามร้อย ruby เนาะเออถ้าผมจำไม่ผิดนี่ผมซื้อไปแล้วเนาะน่าจะสามร้อย ruby นะครับสีแดง plus เนี่ยก็จะแปดร้อย ruby แพงหน่อยนะครับเออในการอัพผมแนะนำให้ทำการหาเองดีกว่านะครับผม ruby เนี่ยเราอาจจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครที่ค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ยผมว่ามาอัพตัวแบบนี้ก็ดีกว่านะครับผมแล้วเศษนี้ล่ะเศษนี้เราจะหาได้จากไหนนะครับเพื่อนๆมาหน้าหลักเลยเนาะหน้าหลักแล้วตรงด้านซ้ายบนนะครับ มี dungeon พัฒนาเนาะ dungeon พัฒนาเนี่ยจะเป็น dungeon รายวันนะครับผมที่เราลงได้วันละหนึ่งครั้งนะครับผมวันละหนึ่งครั้งเนาะเข้ามาที่ dungeon หินวิญญาณตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีอันดับขั้นตั้งแต่ขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะตามลำดับความยากนะครับซึ่งของรางวัลตามในกล่องเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นตามขั้นด้วยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับผมอยู่ขั้นที่สามแล้วตอนนี้ขั้นที่สามเนี่ยมันถ้าได้กล่อง S นะครับกล่อง S เนี่ยจะได้หินวิญญาณทั่วไปก็คือสีขาวเนาะสี่สิบเศษอ่าแล้วก็อันดับสูงคือสีเขียวยี่สิบห้าเศษแล้วก็หายากสีฟ้านะครับสิบห้าเศษส่วนสีแดงระดับตำนานเนี่ยจะได้แค่ห้าเศษนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆผ่านขั้นสีได้นะครับขั้นสีก็จะได้มากกว่าเดิมอีกเนาะตรงที่ตำนานเนี่ยเราจะได้ถึงสิบเศษเออต่อหนึ่งวันเลยนะครับหมายความว่าถ้าเราลงชั้นสี่ผ่านนะครับขั้นสี่ผ่านเนาะเราสามารถสองวันนะครับแค่สองวันเนี่ยเราจะแลกได้หนึ่งเศษอ่าซึ่งเศษแดงเนี่ยเอาจริงๆนะค่อนข้างหายากเพราะขนาดตัวแดงธรรมดาใครยังหายากแล้วนะครับเปิดแดงซ้ำอีกแล้วก็ได้เศษมาเนี่ยยากไปใหญ่เนาะเพื่อนๆก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับผมใช้วิธีนี้ในการอัพตัวละครนะเพื่อนๆนะจำเป็นมากนะครับในหลังๆเนาะเราไม่จำเป็นต้องอัพตัวแดงอย่างเดียวนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีทั้งตัวฟ้านะครับผมมีทั้งตัวเนี่ยตัวนี่ตัวเขียวหรือว่าตัวฟ้าหรือว่าตัวแดงเนี่ยเอาจริงตัวเขียวอ่ะใช้ในการผ่านด่านดีเหมือนกันนะครับเอออย่างเช่นเนี่ยตรงนี้นะครับอเดลเนี่ยก็มีผลต่อบอสน้ำแข็งด้วยนะครับผมต้อง combo กับเซอินอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องปั้นด้วยนะครับตัวเขียวไม่ใช่ว่าตัวกากนะเออบางตัวก็ปั้นได้ยาวๆเลยอย่างเช่นเนี่ยตัวเอียนตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าตัวกากนะตัวเอียนเนี่ยสามารถต้านทานสถานะพิษได้ซึ่งทำให้เราผ่านด่านบอสพิษได้ง่ายขึ้นนะครับ combo กับตัวราเชลได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะปั้นตัวไหนตอนนี้ผมปั้นสองตัวนะผมคือลูดี้นะลูดี้หนึ่งตัวแล้วก็เป็นอ่าโคเซตหนึ่งตัวเนาะเออโคเซตเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้เศษอ่า ruby ในการแลกนะครับ ruby เนี่ยค่อนข้างแพงก็คือแปดร้อยต่อหนึ่งเศษเลยนะครับแต่ส่วนอ่าโคเซตอ่าตรงใช้เศษนะใช้แค่ยี่สิบเศษนะครับผมในการแลกเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับผมชอบถูกใจกันไหมครับเออถ้าเกิดว่าถูกใจก็รบกวนคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปหรือว่าเทคนิคดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย